เช้านี้ที่หมอชิด
ส่วนงานลอยกระทงที่เมือง Khon Kaen นะฮะจัดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับต้องบอกว่าคับคั่งไปด้วยนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนนะครับโดยนอกจากจะมาร่วมกันลอยกระทงแล้วนะฮะยังมีการร่วมสวดมนต์แล้วก็ร่วมทำบุญอีกด้วยนะครับโดยนักท่องเที่ยวนั้นต่างยินดีนะฮะที่ได้ร่วมสวดมนต์เย็นต่อหน้าพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศศรีลังกาครับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้นอัญเชิญมาประดิษฐานถาวรณศาลาพระพุทธศิลปสถานนะครับริมบึงสีฐานฝั่งตะวันตกซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่งานลอยกระทงประจำปีของมหาวิทยาลัยขอนแก่นผุดไอเดียเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวนั้นได้เที่ยวแล้วก็ทำบุญพร้อมๆกันได้กราบไหว้สักการะพระบรมสารีริกธาตุพระไม้และพระพุทธรูปประจำมหาวิทยาลัยด้วยครับ
แล้วปีนี้เป็นยังไงบ้างเปลี่ยนโฉมไปเยอะเลย
พอเปลี่ยนเยอะเลยแล้วจัดที่ทางสวยมากเป็นระเบียบ เป็นระเบียบมากแล้วก็สวยมากเลยทุกปีก็อยากไหว้พระพอดีวันนี้ ปีนี้มาเจอพระพอดีโอ้ยมีความสุข สบายใจมีความสุขทางใจด้วยค่ะ
ก็รู้สึกจัดงานได้ยิ่งใหญ่อะครับ กว่าก็ธรรมดาจะไม่เคยมาสักทีครับนี่ปีแรกที่มาครับ ก็ดูเขาจัดงานได้อลังการดีครับ ไม่แพ้กรุงเทพเลยครับ เห็นในเพจครับ สวยดีดูใหญ่ดีก็เลยมากัน
ขณะที่จำนวนนักท่องเที่ยววันสุดท้ายของงานลอยกระทงนะครับมีมากกว่า สามหมื่น คนทั้งมาลอยกระทงมาดูกิจกรรมในงานและชื่นชมกับศิลปะวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนารวมทั้งมาดูขบวนแห่ของนักศึกษานะครับที่สร้างสรรค์ไอเดียถ่ายทอดวัฒนธรรมอีสานโดยที่บริเวณศาลาพระพุทธศิลป์อีสานนะครับจะเปิดให้ประชาชนนั้นได้กราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุพระไม้และพระพุทธรูปพระประจำมหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกวันศุกร์สุดท้ายของทุกเดือนเพื่อส่งเสริมการร่วมทำบุญถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ช่วงเทศกาลก็ตามนะครับ
เช้านี้ที่หมอชิด